สวัสดีครับ ผมอ๊อฟจากช่องเรื่องเล่าของคนที่หมดจากพนันนะครับ หรือมีความเสียหายจากพนันออนไลน์ วันนี้เราก็เดินทางมาเจอกันในคลิป EP ที่ 98 นะครับ สำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ ผมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับ ถ้าผมถือแล้วมันสั่นสะเทือนยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ผมมาบ้านนะครับ มาเที่ยวงานแข่งเรือ มาให้กำลังใจน้องๆนะครับ ที่พายเรือ ซึ่งเป็นกีฬาที่ผมชื่นชอบอยู่แล้ว แล้ววันนี้ก็ได้มี FC นะครับ ได้ไลน์มาหาผมในไลน์นี่แหละ หวนพนันนะครับ มีอยู่ 3 คน แล้วก็หมดหลักแสนทั้ง 3 คนเลยนะครับ ผมเคยบอกทุกคนเสมอนะครับ ว่าถ้ามีเงินในบัญชีอ่ะ เรามีโอกาสเล่นนะครับ คลิปของผมนี่ออกทุกวัน พยายามย้ำเตือนทุกคนนะครับ ไม่งั้นเราจะไม่มีเงินกลับบ้านนะ เห็นไหม ผมมาบ้านนอกเนี่ย ดูบรรยากาศทุ่งนาเลยครับ ข้าวก็จะได้เกี่ยวแล้ว เห็นไหมครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมมาอัดคลิปตรงเนี้ย ยังไม่แตกรวงเลย อุปมาก็เหมือนพวกเราทุกคนนี่แหละ ผมบอกให้เลิกพนัน ถ้าเราทำตั้งแต่วันนี้ เดี๋ยววันข้างหน้าเราต้องได้อะไรอย่างแน่นอน แล้ว2 เดือนที่เหลือนับจากเนี้ย หรือ3 เดือนน่ะโบนัสก็จะออกแล้ว เราต้องได้อะไรบ้างดิ เราต้องมีเงิน เปลี่ยนความคิดใหม่นะครับ หลักการง่ายๆเลย ก็ขอแค่ไม่มีเงินในบัญชีเท่านั้นเอง ให้ใครก็ได้มาจัดการเรื่องเงินน่ะ พ่อแม่เราอยู่บ้านนอกเนี่ย เราโอนไปเลยครับ เดี๋ยวเขาเก็บไว้ให้เราเองเพื่อเป็นการชะลอนะครับ เหมือนอย่างน้องธงอ่ะ ที่หวนไปเล่นพนันน่ะเลิกพนันได้8 เดือนแล้วนะครับ แล้วหวนกลับไปเล่น เพราะมีเงินในบัญชี 4,000 นะครับ สุดท้ายก็ได้หมดเป็นแสน โดยพนันที่น้องธงเล่นก็คือเจ้าตัวบาคาร่านี่แหละ ค่ายสาวใส่เสื้อใน เล่นประมาณ8 วันถึง9 วันนะครับหมดไป100,000แล้วก็มาร้องไห้เสียใจ ทีนี้แฟนก็รู้แล้วครับก็เหมือนที่ผมบอกนี่แหละ เขาให้โอกาสเราแล้ว เราจงทำตัวให้ดี หวนแต่รอบเนี่ยมันหนักจริงๆนะครับ ใจมันจะใหญ่ แล้ววันเดียวกันวันนี้เพื่อนผมอะ ที่ชื่อไอ้นายอะที่มันเป็นเจ้าของเว็บพนันอะ มันได้ ส่งความในใจมาหาผม ก็คือติชมผมในการทำคลิปนี่แหละ คือผมอะทำ คลิปอะยังไม่ถึงติ่งของคนเลิกพนัน โดยความคิดของผมอะผมก็ทำตามความรู้สึก แต่ความคิดของมันอะมันมองแล้วว่า คนน่ะ กลับไปเล่นพนันเยอะขึ้น สมมติมีอยู่100คนน่ะตามที่มันบอกในคลิปนะ ตามที่มันบอกใน ไลน์อ่ะ มีคนเลิกได้ประมาณ2 คน ที่เหลือจากนั้นกลับไปเล่นใหม่หมดเลย นี่คือจากใจของคนที่ทำเว็บพนันนะครับ แล้วพวกเราทุกคนน่ะ มีความคิดอย่างนั้นหรือเปล่าผมหาวิธีทางลัดให้แล้ว จริงๆผมรู้นะครับ ว่าเว็บพนันเนี่ยเขาโกงเรายังไงพอมีความรู้ แต่จริงๆเนี่ย เขาเอาจากเราไม่เยอะนะครับ ใหม่ๆอ่ะ เขาอาจจะให้เรา80แล้วเขาเอา20เราเล่นอะไรเราอาจจะได้หรือบางคนก็เสียมันขึ้นอยู่กับโอกาสและจังหวะและตาในรอบนั้นๆพอเราเล่นไปนานๆ เขาก็ต้องมีการประชุมและวางแผน โดยเขาอาจจะให้เราอ่ะ40เขากิน60โอกาสเรามันก็น้อยลงอ่ะคุณคิดว่าผมพูดถูกไหม ก็เหมือนอย่างตลาดหุ้นน่ะ คุณซื้อหุ้นเนี่ยคุณออมระยะยาวเนี่ย อ่ะคุณอาจจะได้กำไรแน่ๆอย่างหุ้นปตท.เนี่ย ที่ผมเคยซื้อไว้ ในตอนนั้นน่ะ กำไรบานเลย แต่ถ้าคุณไม่ใจร้อนก่อน ไม่ถอนมาก่อนอ่ะ มันก็ได้กำไรไปเรื่อย แล้วมันก็ไม่หมดมันต่อยอดไปเรื่อยแต่เราต้องมีความรู้ เรื่องการตลาดแล้วก็ธุรกิจนะครับ ผมพูดไม่ผิดแน่คุณไปถามคนที่เขาเล่นหุ้นได้เลย บางคนก็อาศัยขุดเหรียญคริปโตนะครับ แต่ที่เขามาเล่นพนันก็เขาใจร้อน ถึงเขาหมดเขาอยากได้เร็ว ขึ้นชื่อว่าพนันเนี่ยมันไวนะครับ แล้วผมถามทุกคนหน่อย ทุกคนว่ามันโกงงั้นภาพมันหลุดเป็นอย่างนี้เขาใช้แพลตฟอร์มตัวนั้น แล้วตอนที่เราได้อะ เราเคยคิดว่าเขาโกงเราไหม อันนี้คือผมพูดเป็นกลางนะครับไม่ได้เข้าข้างเว็บพนัน ถ้ารู้ว่าเขาโกงเราก็เลิก ใช่ไหมล่ะ บางคนไม่พอใจนะครับ ก็ได้ไลน์ไปด่าเขา ทำไมถึงโกงทำไมถึงไม่แจกกินอย่างเดียว แล้วแอดมิน มันก็บอกว่าลูกค้าใจเย็นการพนันมีได้มีเสีย ให้ลูกค้าหลับสักงีบ แล้วกลับมาเล่นใหม่อะไรประมาณนั้น แต่คุณเชื่อไหมว่าพวกเราต้องกลับไปใหม่ ก็เหมือนอย่างไอ้นายอ่ะ ที่มาแสดงความคิดเห็น มันเล่าเรื่อง ที่ ความเป็นมาเกี่ยวกับเว็บพนันแล้วก็คนที่ไปเล่นพนันเนี่ยอย่างละเอียดเลยนะครับ ผมเองก็ได้อ่านดูแล้วเดี๋ยวผมจะลงให้ ทุกคนดูในท้ายคลิปนะครับ ตัวหนังสือมันอาจจะเล็กหน่อยก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ขับรถอยู่ ทุกคนต้อง ฟังคลิป แล้วต้องได้อะไรนะครับ ผมกลับบ้านมา2 รอบแล้วทุกคนก็หวน2 รอบ ทุกคนเห็นบรรยากาศไหมครับ เห็นไหมครับ มันน่าอยู่มาก แล้วถ้าเราไม่มีเงินน่ะ คุณภาพชีวิตเราก็แย่ ในปีนี้ขอให้เราได้อะไรบ้างนะครับ อย่าไปหลงงมงายกับเว็บพนันเลย มันไม่ได้อะไรหรอกเล่นไปนานๆยังไงมันก็ต้องหมด อย่างน้องธงอ่ะฟังคลิปของผมนะ ไม่รู้กี่คลิปบางวันนะครับฟังถึง3รอบแต่ก็หวนกลับไปเล่นเพราะความอยากได้นิดอยากได้หน่อย ผมเอาความรู้สึกของผมทั้งหมดอะมารวมอยู่ในคลิปแล้วนะครับแล้วก็อีกใครหลายๆคนอะผมไม่โกหกทุกคนแน่นอน ใครก็แล้วแต่ถ้าจัดการเรื่องเงินด้วยตัวเองยังไงก็หมดยังไงก็เล่น คุณมาพนันกับผมได้เลย อันนี้ผมพูดเรื่องจริง ผมดูจากอายุ แล้วผมอะก็เป็นนักปรัชญาด้วย แต่ผมไม่ได้ไปทำงานเต็มตัวเท่านั้นเอง เวลาผมว่าใครสอนใครพยายามนึกตามคิดตามเพราะว่าผมอยากให้ทุกคนได้ดีนะครับ อยากให้เป็นเหมือนผมอยากให้เลิกได้แล้วมีชีวิตที่ดี ก็แค่นั้นเอง คุณไม่ต้องมาเสียเงินให้ผม แล้วคุณดูแต่ละคนเนี่ยไปโรงพยาบาลเนี่ย ไม่มีประกันสังคมอ่ะไปเสียตังค์ ไปหาหมอ ก็ 2,600 แล้ว ได้คุยประมาณ45 นาที ไม่รวมค่ายาอีกเบ็ดเสร็จเกือบ 4,000 รวมน้ำมันรถอะไรต่างๆก็นั่นแหละ 5,000 พอดีนะครับ นั่นแหละครับทุกคนผมอยากให้ทุกคนน่ะ ทำอะไรอ่ะคิดถึงครอบครัวนะครับ พ่อกับแม่ของเราอ่ะ เขาไม่เคยคิดนะครับว่าเราติดพนัน เขาคิดว่าเราไปทำงาน เราก็ต้องไปทำหน้าที่ของลูกให้ดีที่สุด อะไรที่มันเสียไปแล้วปล่อยไปผมเคยพูดเสมอไม่ต้องไปคิดถึงมัน คุณหมดเป็นล้านคุณหมด 2-3 ล้านถ้าคุณเป็นอย่างผมอ่ะ10 กว่าล้านแล้วธุรกิจแล้วแฟนอีกคุณจะรู้สึกอย่างไรคุณไม่อยากฆ่าตัวตายเหรอ ผมกลับมาได้นะครับ แล้วผมมีวันนี้แล้วมาอัดคลิปให้ทุกคนฟังอ่ะ จริงๆนะผมไม่เคยอยากพูดเรื่องเล่าของคนที่หมดจากพนันเลยนะ ผมอยากคุยถึง ความเป็นมาแล้วทำไมเราถึงเล่นหลักการเล่นเล่นเพราะอะไรได้กำไรแล้วเอาเงินไปทำอะไรเราจะพูดถึงความเป็นจริง เราต้องทำงานเราต้องใช้หนี้เราต้องแก้หนี้นี่คือของจริง แต่คุณน่ะ เลือกที่จะเอาเงินจากพนันหาเงินจากเว็บพนันน่ะ ไปปิดหนี้อย่างนี้คือมันผิดนะครับ เราต้องแก้ด้วยเหตุและผลเลย ถ้าเรามัวแต่ไปฟังเรื่องราวของคนที่หมดเอ้ยคนนั้นหมดเท่านั้นคนนี้หมดเท่านี้ แล้วเมื่อไหร่เราจะหลุดพ้นสักทีแล้วเมื่อไหร่เราจะเปลี่ยนโหมดไปอยู่ในสายงานล่ะครับ บางคนเนี่ย ทำงานสามหน้ายังไม่พอกินเลย แล้วเราเล่นพนันน่ะ เงินเดือนของเราเหลือกินเหรอครับ คุณดูนกดิ มันกลับเข้ารังหมดอ่ะ ตอนเช้าอ่ะมันออกหากินแต่เช้า เห็นไหมมันทำหน้าที่ของมันอย่างเที่ยงตรงเสมอเราก็เหมือนกัน ตอนเช้าไปทำงานนะครับตอนเย็นกลับบ้านนอน ดูแลครอบครัวให้ดีที่สุดผมเชื่อว่าทุกคนทำได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเสมอ ผมมาบ้าน2 ครั้งแล้วคุณยังเล่นเลย ยังหวนเลย ขอร้องนะครับ ฟังคลิปแล้วทำตาม คลิปของผมอ่ะ จะดีหรือไม่ดีผมไม่รู้ แต่ผมทำด้วยใจผมก็อยากให้ทุกคนเป็นคนดีไม่อยากให้คนดูถูก ไม่อยากให้ คนอื่นมาเหยียดหยามเรานะครับ มันได้เวลาแล้วพอแล้วสนุกกับมันมามากแล้วเล่นไปก็ไม่ได้อะไรหรอกมันก็ต้องหมดเหมือนเดิม คุณจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ มีเงินในบัญชีมากเท่าไหร่ก็แล้วแต่ หมดครับ ท่องไว้เลยแล้วถ้าเก็บเงินอยู่กับตัวตรงนี้หมดครับ ฟังแล้วต้องทำดิ คลิปผมก็ออกบอกเตือนจี้ ทวนสอบเอาคนนั้นมาพูดเอาคนนี้มาพูด เพราะไม่อยากให้เราทำตามแต่เราก็ยังอยากจะกลับไปใหม่ เพราะฉะนั้นเอาใหม่นะครับ อย่าไปคิดเสียดายเงินที่เสียไป เริ่มต้นใหม่เก็บใหม่นะครับ แล้วก็เป็นคนใหม่ไปด้วยกันนะครับผม โอเคนะครับนั้นผมต้องขอจบคลิป ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ
วันนี้เราก็มาดู FC คนหนึ่งนะครับ ซึ่งในตอนนั้นน่ะ เขาหมดจากพนันบาคาร่า เขามีความเสียใจ มีความทรมานทุกข์ใจ เป็นหนี้เป็นสินเขาเยอะ ผมเองก็ได้ให้คำแนะนำนะครับ ผมเองก็พยายามเตือนนะครับว่าอย่ามีเงินเข้ามาในบัญชี ให้แฟนจัดการเรื่องเงิน แล้วก็บอกความจริงกับเขาให้หมด หนี้สินน่ะ มันต้องใช้เวลานะครับ ถึงมันจะหมด แต่ถ้าเราใจร้อนด้วยการเข้าไปเล่นพนันยังไงก็หมด และแล้วสิ่งที่ผม สังหรณ์ใจมันก็เกิดขึ้นครับ โดยวันพฤหัสวันที่ 24 ตุลาน้องก็ได้ไลน์มาหาผมนะครับ บอกว่าพี่ออฟคะหนูหวนอีกแล้วค่ะ สัปดาห์ที่แล้วค่ะ หมดเยอะมากกู้ดอกโหดมาด้วยค่ะ หนูทุกข์ใจอีกแล้วเลิกมาตั้งนาน ไม่รู้จะทำยังไงดีค่ะ กู้แอป ยืมเงินอย่างมีความสุข แล้วหนูไม่มีปัญญาคืนด้วย หนูไม่รู้จะแก้ไขยังไงแล้วค่ะ อยากตายมากเลยค่ะ รอบนี้ค่ะ ไม่ไหวจริงๆค่ะ พี่ หนูอายที่จะแชทหาพี่ด้วยซ้ำเกือบแสนเลยค่ะ กลัวมันทวงกลัวทุกอย่าง เห็นไหมครับ วันหนึ่งเรามีโอกาสพลาดนะครับ แล้วผมก็พิมพ์ตอบกลับไปว่า สิ่งที่พี่ไม่อยากเห็นเลย จนได้เลยเราไม่ทำตามที่พี่บอก เห็นไหมครับ น้องบอกว่าเลิกได้ตั้งนานค่ะพี่ หนูต้องหาตังมาจ่ายมันไหมคะ รวมดอกเกือบแสนค่ะ เครียดมากพี่ ผมก็บอกว่าหนักเลย เห็นไหมครับ คงตันแล้วพี่ ถ้าเราไม่จ่ายเขาจะตามฆ่าเราไหม ขอโทษนะคะที่ทำให้ผิดหวังค่ะพี่อ๊อฟ เห็นไหมผมก็บอกว่าพี่คิดไว้แล้วนี่คือสาเหตุที่พี่เตือนทุกคน การที่มีเงินในบัญชียังไงก็ต้องเล่น น้องก็บอกว่าใช่ค่ะ ทุกคนดูไว้นะครับ ผู้หญิงคนนี้ผมคุยบ่อยมาก ผมย้ำเตือนน้องเขาบ่อยมาก กลัวนะครับ เพราะว่าอายุมันยังได้อยู่ สุดท้ายน้องก็กลับไปนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูเพื่อนของผมนะครับ อดีตเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด มันได้ส่งความในใจของมันนะครับ เข้ามาที่ไลน์ของไอเชษแล้วไอเชษก็ได้ไลน์มาหาผมนะครับ หลังจากที่มันฟังคลิปของผม ไอ้เพื่อนเกลอเราและนายนะครับ ที่หักเหลี่ยมแล้วไม่คุยกันมาจนถึงทุกวันนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังคร่าวๆกันนะครับ ไอเชษฝากให้ออฟด้วยไอออฟตามที่กูได้ดูคลิปของมึงจากใจของกูเลย ถึงมึงจะไม่คุยกับกู แต่กูจะพูดเป็นแนวทางให้มึง การทำคลิปของมึงถ้ากูให้คะแนนความพึงพอใจจาก100คะแนนเต็ม กูให้แค่30อีก70มึงไปตามเอากับความโลภของคนเล่น แต่กูขอชื่นชมมึงอย่างหนึ่ง ที่พาทุกคนเลิกพนันต้องให้คนมาจัดการดูแลเรื่องเงิน ข้อนี้กูเห็นด้วย ไอ้ที่มึงพูดในคลิปว่าโปรแกรมเมอร์มีระบบการตัดต่อไพ่ มึงก็เคยศึกษาตลาดหุ้นมาก่อน มึงดูไม่ออกอีกเหรอ เขาก็มีกลยุทธ์เหมือนกัน ถ้ามึงไม่มีความรู้ไม่ศึกษาให้ดี ถ้ามึงโลภกับใจร้อน มึงก็พร้อมจะหมดได้ทุกเมื่อ มึงถามกูดิ กูเป็นโปรแกรมเมอร์จบวิศวะคอม เคยทำงานใหญ่ๆมาหลายที่ แม้แต่มึงอัดคลิปอยู่ ถ้ากูจะเอาตัวเองไปนั่งข้างๆมึง กูก็ทำได้ มันไม่ใช่เรื่องยาก คือต้องขยายความอย่างนี้ก่อนนะครับ ไอ้เพื่อนผมคนนี้มันเป็นเจ้าของเว็บพนันนะครับ อันนี้คือแค่ส่วนหนึ่งนะครับ พวกเราก็ฟังหูไว้หูนะครับ ต่อเลยนะครับ ถึงมึงกับกูไม่ได้คุยกันแล้วก็ตาม การทำงานของเว็บพนันน่ะ มึงก็พากันพูดไปต่างๆ นานา ว่ามีแพลตฟอร์มในการเขียน ทำการเปลี่ยนไพ่ กูก็เห็นลูกน้องของกู มันก็แค่ตั้งค่าเปอร์เซ็นต์ไว้ สมมติมีคนเล่นพนัน คนหนึ่งเริ่มเล่นเติมเงินเข้าไป 500 บาท กูก็ให้ค่าความโลภของเขา 80% กูเอาแค่ 20% ถ้ามึงเล่นได้ก็ถอนไป ถ้ามึงเสียก็คิดว่าเป็นเรื่องของดวง แต่พอมึงเล่นไปนานๆ กูก็ตั้งเปอร์เซ็นต์ไว้เว็บ 60% คนเล่น 40% มึงก็ลองถามคนเล่นดูดิ ถ้ามันเล่นได้กำไรแล้วมันเคยถอนหรือเปล่า แต่กูเดาได้เลย ยังไงมันก็ไม่ถอน พอมันหมด ก็ด่าว่าเว็บโกง แต่มึงเชื่อไหม คนที่ด่า อีกไม่นานก็กลับไปเล่น หมดแล้วก็เหมือนเดิม กูเห็นมาเยอะไอออฟ แต่สำหรับห้อง VIP มึงจำเอาไว้เลย ภาพมันก็ดำเนินไปปกติ มึงสังเกตไหมว่ามึงลงเดิมพันไปก่อน สมมติมึงลง 100,000 บาท ผลแพ้ชนะมันถูกล็อกไว้แล้ว ยอดได้เสียของมึงจะไม่มีเลย ยอดเงินที่มึงเติมเข้าไปครั้งแรก มึงอาจจะเติมเข้าไป 200,000 บาท ขาดเกินจะไม่เกินนี้สักเท่าไหร่ ผมก็ตีความหมายเล่นๆนะครับ ก็คือสมมติถ้าเราฝากไป 200,000 อ่ะ ถึงเราจะได้กำไรมันก็จะไม่เลยยอด 200,000 นะครับ แต่โดยรวมแล้วมันก็จะถูกกินนะครับ ถึงกลับมาได้มันก็ได้กำไรไม่เยอะอะไรประมาณนั้นนะครับ ตามความคิดของผม ถ้าความคิดของนักเล่นมันเป็นอย่างนี้ทุกคน คือว่าเว็บนั้นมันโกง แล้วทำไมยังมีคนเข้าไปเล่น แล้วกูเห็นมึงพูดในคลิปเล่นได้แล้วแต่ถอนไม่ได้ ในความเป็นจริงแล้วมึงก็ต้องดูเลยว่าการไปซื้อหรือไปขอเปิดเว็บจากเว็บใหญ่หรือเว็บตรง มึงวางเงินเท่าไหร่ และลูกทีมของเขามีการประชุมกันหรือเปล่า พวกนี้มันมีหน้าบ้านและหลังบ้าน ถ้ามึงจะเอากำไรในครอบครัว มึงก็จ้างคนรับโทรศัพท์3คนกระจายบัญชีม้า3คน รองรับเงินยอดเต็มอีก3คน ถ้าคนเล่นได้เยอะ อาจจะมีใครบางคนไม่แจ้งยอดเข้า เพราะมีผลกระทบต่อรายได้ แล้วก็ได้ทำการบล็อกไป แล้วก็รีเซ็ตระบบใหม่ ให้ยอดมีค่าเท่ากับ0ก็แค่นั้นเอง ถามว่าคนที่โดนโกงไปอย่างนี้ เขาเลิกได้ไหม กูขอบอกเลยว่าเลิกไม่ได้ ยังไงก็ต้องกลับไปเล่น ระบบมันมีเยอะ ที่มึงพูดและพากันเห็นในคลิป มันมีจริงบ้างและไม่จริงบ้าง มึงลองไปถามโปรแกรมเมอร์ทุกคน เขาก็ใช้หลักจิตวิทยาจัดการความโลภของทุกคน ไม่ต้องไปตัดต่ออะไรให้มากมายหรอก แค่รู้ว่ามึงเติมเข้าไป มึงก็โลภอยากได้เงินแล้ว แล้วก็ดูในช่องของมึง เอาจากใจกูเลยนะ เลิกยาก มึงถามกูนี่ กูเห็นทุกวัน แม่งหมดอย่างไรก็มาอย่างนั้นแหละ สมมติถ้ามีคนเล่น 1,000 คน มึงเชื่อไหม ว่ากลับมาใหม่ทั้งหมดเลย มีทั้งได้และเสีย อย่างที่มึงพูดนั่นแหละ เล่นไปนานๆ มันก็เสีย กูอยากจะแนะมึง ถ้าจะทำคลิปให้สอนการทำมาหากิน เอาความโลภออกไปใช้เงินตัวเองตั้งใจทำงาน มึงเล่าเรื่องของ FC มึงเชื่อกูเถอะ บางคนมึงเพิ่งเล่าไป แต่ก็กลับไปเล่นใหม่ แล้วมันก็จะหมดอยู่อย่างนั้นแหละ ถึงมึงจะเกลียดกู ตัดขาดความเป็นเพื่อนจากกู แต่กูก็ไม่เคยลืมมึง กูก็แค่อยากให้มึงทำคลิปให้ตรงประเด็น วิธีพาเลิกถูก แต่การทำคลิปมันไม่ถึงติ่ง หวังว่ามึงคงจะฟังเรื่องราวของกูไว้บ้าง โชคดีนะไอ้เพื่อน โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คือความคิดเห็นของไอ้เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนะครับ ที่มันได้แชร์เข้ามา คือแนะและสอนผม พวกเราก็ฟังดูนะครับว่าสิ่งที่มันพูดออกมาเนี่ยมันจริงหรือเปล่า แต่ถ้าถามจากความรู้สึกของผมเนี่ย ผมก็คิดว่ามีส่วนจริงนะครับ เพราะว่าเขาก็อาศัยความโลภของคนเรานี่แหละ มาจัดการเรานะครับผม บางคนเติมไป 500 ได้กำไรแล้ว 500 แต่ก็อยากได้อีกนะครับ เล่นไปเล่นมาสุดท้ายก็หมดนะครับ อ่ะ ว่ากันไปนะครับทุกคน ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ สู้ต่อไป ชีวิตของพวกเราทุกคนยังมีพรุ่งนี้เสมอนะครับ ใครที่หมดจากพนันออนไลน์ ไม่ต้องไปเครียดนะครับ เงินที่เสียไปแล้วก็ขอให้มันเสียไป เราจะสวดมนต์ขอพรภาวนาอย่างไรก็แล้วแต่มันไม่กลับมาหาเราอย่างแน่นอนนะครับ ตั้งสติใหม่ เริ่มต้นใหม่ทำงานได้แน่ๆนะครับผม แต่ถ้าเล่นพนันอ่ะ คุณอาจจะเสียแน่ๆ หรือไม่ก็เสียแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเล่นไปนานๆเนี่ย ผมการันตีได้เลยครับว่าคุณเสียแน่นอนนะครับ 100% ด้วย ได้เวลาแล้วครับ เป็นคนใหม่ เลิกพนันไปพร้อมๆกันนะครับ สู้ต่อไปครับผม โอเค นั้นผมต้องลาทุกคนไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ